นิยายเรื่อง รามเกียรติ์ ฉบับเรียบเรียงใหม่ ในภาษาร่วมสมัย ตอนที่หนึ่งกำเนิดพระราม การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณกรุงอโยธยาอันเป็นนครใหญ่ มั่งคั่งปกครอง โดยพระเจ้าทัตมหาราช ผู้เปี่ยม ด้วยธรรมะแต่แม้จะมีพระชายาหลายองค์พระองค์กลับไม่มีโอรสสืบราชสมบัติจึงทรงเกิดความทุกข์ในพระทัย พระเจ้าทัตจึงไปอาราธนามหาริวสีให้ช่วยประกอบพิธีขอบุตรฤาษีจึงจัดให้มีพิธีบูชายัญบูชาเทพยดาอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ในค่ำคืนนั้นทวยเทพบนสวรรค์ก็ได้ฟังคำวิงวอนของพระองค์ พระนารายณ์ซึ่งเป็นเทพผู้ปกปักรักษาจักรวาลทอดพระเนตรเห็นว่าทศกัณฐ์อสูรร้ายแห่งลงกาได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่โลกมนุษย์และสวรรค์ จึงอาสาลงมาจุติเป็นมนุษย์เพื่อปราบทศกัณฐ์ให้สิ้นฤทธิ์โดยเลือกจุติเป็นโอรสของพระเจ้าทัตในวันรุ่งขึ้นหลังพิธีบูชายัญสิ้นสุดลงพญาอัคนีได้นำถ้วยข้าวทิพย์มาถวายพระเจ้าทศรถและให้พระองค์แบ่งข้าวนั้นให้พระชายาทั้งสาม พระเจ้าทัตจึงทรงมอบข้าวทิพย์ให้พระนางเกากยีนางไกเกสี และพระนางสมุทเทวีโดยแบ่งตามลำดับ นางสมุทเทวีได้กินส่วนมากที่สุด ต่อมาไม่นานพระชายาทั้งสามก็ทรงครรภ์พร้อมกันและให้กำเนิดโอรสทั้งสี่ พระนางสมุทเทวีประสูติพระรามรูปงามผิวกายเขียวดั่งมรกต พระนางเกากยีประสูติพระพรต พระนางไกเสียประสูติพระลักษมและพระสัตรุดซึ่งเกิดเป็นฝาแฝด พระโอรสทั้งสี่ทรงเจริญวัยขึ้น พร้อมกันพระรามกับพระลักษมมีจิตใจแนบแน่นดั่งพี่น้องร่วมสายโลหิตแม้จะต่างมารดากัน ก็ตามทั้งสี่ได้รับการศึกษาศิลปวิชาการต่อสู้และธรรมะจากอาจารย์พระฤาษีวิศวามิตร เมื่อพระรามเจริญพระชันษาขึ้นก็เริ่มต้นเส้นทางแห่งโชคชะตาที่จะนำไปสู่การต่อสู้ระหว่างเทพและอสูรในวันข้างหน้า รามเกียรติ์ตอนที่สอง ทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดา หลังจากพระรามเติบใหญ่ พระฤาษีวิศวามิตรก็พาพระรามและพระลักษมเดินทางไปยังนครมิถิลาเพื่อให้ช่วยปราบยักษ์ร้ายที่รบกวนการบำเพ็ญพรตระหว่างพิธีกรรมของท่าน และในโอกาสนั้นพระรามก็ได้เข้าแข่งขันยกคันศักดิ์ของพระศิวะณพระราชวังของพระเจ้าชิรันแห่งนครมิถิลา ผู้ใดสามารถยกและง้างคันศรนี้ได้จะได้อภิเษกกับนางสีดาธิดาบุญธรรมของพระราชา ซึ่งเลอโฉมงามล้ำปรีชาสามารถและมีความกล้าหาญ พระรามสามารถยกและง้างคันศรได้อย่างง่ายดายจนคันศรหักสะบั้นกลาง พระเจ้าชีรัน จึงอภิเษกสมรสพระรามกับนางสีดาท่ามกลางความปลื้มปิติของทุกฝ่าย พระรามและพระลักษมพร้อมด้วยพระนางสีดาเดินทางกลับสู่อโยธยาแต่ยังไม่ทันได้ขึ้นครองราชย์พระนางไกเสียพระเมสีองค์รองของพระเจ้าทัตได้ทวงสัญญาที่พระราชาเคยให้ไว้ในอดีตขอให้เนรเทศพระรามออกจากเมืองเป็นเวลาสิบสี่ปีและให้พระพรตพระโอรสของตนได้ขึ้นครองราชย์แทน พระเจ้าทัตเสียพระทัยยิ่งนักแต่ก็ต้องรักษาสัจจะพระรามจึงยินดีออกเดินทางสู่ป่า โดยมีพระลักษม และนางสีดาติดตามไปด้วย ทั้งสามใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในป่าดงพงไพรขณะนั้น เองฝ่ายอสูรแห่งกรุงลงกา โดยทศกัณฐ์ ราชยักษ์ผู้ทรงฤทธิ์ได้แอบลอบมองนางสีดาขณะออกมาเก็บดอกไม้ในป่าแล้วเกิดความหลงใหลในความงามของนาง ทศกัณฐ์จึงวางแผนใช้กลอุบายโดยส่งน้องชายชื่อขอนกับพวกยักษ์ย้ายมาทารบพระรามจากนั้น จึงให้นกสุนัขจิ้งจอกชื่อมาริษแปลงร่างเป็นกวางทองงามพิสดารเพื่อล่อให้พระรามออกไล่ล่า เมื่อนางสีดาเห็นกวางสวยก็ขอให้พระรามจับมาให้พระรามจึงทิ้งนางสีดาไว้กับพระลักษมแล้วออกไล่ล่ากวางนั้นทันใดนั้นพระลักษมได้ยินเสียงพระรามร้องจึงรีบตามไปช่วยทิ้งนางสีดาไว้เพียงลำพัง ทศกัณฐ์ฉวยโอกาสนั้นแปลงกายเป็นฤาษีมาขออาหารแล้ว ลักพาตัวนางสีดาขึ้นรถสึกหอกพากลับสู่ลงกาแม้นางสีดาจะร้องขอให้ปล่อยแต่ทศกัณฐ์ไม่ฟังนำไปขังไว้ในสวนอาสมของพระอิศวรที่ชื่ออาสมอาสูร เมื่อนางสีดาถูกลักพาพระรามกลับมาไม่พบนางก็โศกเศร้าอย่างหนักพระลักษม ช่วยตามหาแต่ไร้วี่แววทั้งสอง จึงเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหานางสีดาและนำไปสู่สงครามอันยิ่งใหญ่ระหว่างความรักและอำนาจ ตอนที่สามพระรามกับหนุมานออกติดตามหานางสีดา หลังจากนางสีดาถูกลักพาตัวพระรามและพระลักษมก็โศกเศร้าและโทษตนเองที่ปกป้องนางไว้ไม่ได้ทั้งสองออกเดินทางตามหาไปทั่วป่าหิมพานต์สอบถามจากสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจนได้พบกับพญาเง่าแห่งเขาคันธมาศซึ่งบอกข่าวว่าเห็นรถสึกหอกของทศกัณฐ์ลอยผ่านฟ้ามุ่งหน้าสู่ทิศใต้ พระรามกับพระลักษมจึงเดินทางต่อไปยังทิศใต้ผ่านป่าลึก และภูผาสูงจนได้พบกับหญิงชราผู้หนึ่งชื่อว่าชาบลีซึ่งเป็นฤาษีเพศหญิงบำเพ็ญเพียรอยู่ริมแม่น้ำชาบลีเล่าว่าตนได้เห็นทศกัณฐ์ลักพานางสีดาผ่านมาจึงแนะนำให้ทั้งสองไปขอความช่วยเหลือจากพญาวานสุครีพซึ่งครองอยู่ณถ้ำเขาคีรีวงศ์ เมื่อเดินทางไปถึงถ้ำพญาสุครีพกำลังถูกน้องชายคือพาลีขับไล่ออกจากราชบัลลังก์พระรามจึงเสนอความช่วยเหลือโดยให้คำมั่นว่าจะช่วยปราบพาลีให้หากสุครีพยอมช่วยตามหานางสีดา สุครีพยินดีทันทีเพราะตนเองก็แค้นใจที่ถูกน้องชายแย่งราชสมบัติพระรามจึงวางแผนให้สุครีพไปท้าสู้กับพาลีที่ลานประลองเมื่อทั้งสองต่อสู้กันพระรามที่ซุ่มอยู่ก็ยิงธนูศักดิ์สิทธิ์พรหมาส ทะลุอกพาลีสิ้นชีวิต ก่อนตายพาลีรู้ความจริงว่าพระรามมิได้ลอบทำร้ายแต่ช่วยให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น จึงให้อภัยและฝากดูแลโอรสของตนไว้กับสุครีพ หลังจากนั้นสุครีพก็ขึ้นครองเมืองวานรอย่างสงบ และเริ่มระดมกองทัพลิงจากทั่วป่าหิมพานต์เพื่อช่วยตามหานางสีดาหนึ่งในแม่ทัพคนสำคัญคือหนุมานลูกของพระพายผู้มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ พระรามมอบแหวนทองของตนให้หนุมานเพื่อเป็นหลักฐานในการไปสืบข่าวเมื่อทุกอย่างพร้อมกองทัพวานรก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ทะเลใหญ่ที่เชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งคือกรุงลงกาอาณาจักรของทศกัณฐ์ ติดตามตอนที่สี่ หนุมานเหาะข้ามทะเลสู่กรุงลงกาพบกับนางสีดาเป็นครั้งแรก รามเกียรติ์ตอนที่สี่พิเภกถวายตัว ขณะที่กองทัพวานรของพญาสุครีพเริ่มเตรียมการข้ามทะเลหนุมานก็อาสาเหาะข้ามไปก่อนเพื่อสืบข่าวภายในกรุงลงกาหนุมานเหาะไปถึงเขาอาสูร และแอบเข้าไปในสวนอาสมของทศกัณฐ์ซึ่งใช้ขังนางสีดาไว้ เมื่อนางสีดาเห็นหนุมานก็รู้ในทันทีว่าเป็นผู้มาจากพระรามหนุมานแสดงแหวนทองของพระรามให้นางดูแล้วกล่าวถ้อยคำให้กำลังใจว่าวันหนึ่งพระรามจะมาช่วยนางกลับสู่อโยธยา จากนั้นหนุมานก็เหาะกลับไปรายงานข่าวแก่พระรามพร้อมบอกว่านางยังมีชีวิตอยู่และมั่นคงในรักต่อพระรามไม่เปลี่ยนแปลง ในเวลาเดียวกันภายในกรุงลงกาบรรดาอำมาตย์ และแม่ทัพยักษ์ทั้งหลายต่างเข้าประชุมกับทศกัณฐ์เพื่อวางแผนต้านทัพพระรามมีเพียงคนเดียว ในที่ประชุมที่ค้านสายตาความรุนแรงนั่นคือพิเภกน้องชายของทศกัณฐ์ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์และรู้จักคุณธรรม พิเภกเตือนพี่ชายว่าการลักพานางสีดานั้นเป็นกรรมชั่วและเตือนให้คืนหญิงงามแก่พระรามก่อนที่ภัยพิบัติ จะมาถึงทศกัณฐ์โกรธมากไม่ฟังคำเตือนของพิเภกซ้ำยังขับไล่น้องชายออกจากกรุงลงกา พิเภกเสียใจที่ไม่อาจห้ามความมืดในใจของพี่ชายได้ จึงเดินทางออกจากเมือง และไปยังค่ายพระรามเพื่อถวายตัวเป็นที่ปรึกษาพระรามรู้ว่าแม้พิเภก จะเป็นยักษ์ย้ายแต่ก็เป็นผู้รู้กฎแห่งธรรมจึงรับไว้เป็นอาจารย์ฝ่ายกลยุทธ์ พิเภกเปิดเผยความลับของกรุงลงกาให้แก่พระรามทั้งแผนผังเมืองอาวุธของฝ่ายยักษ์ย้าย และฤทธิเดชของแม่ทัพฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะลูกชายของทศกัณฐ์ที่ชื่อว่าอินทรชิตซึ่งมีอิทธิฤทธิ์สูงส่งสามารถหายตัวสร้างกลลวงและบูชาพอยาสูรจนไม่มีใครฆ่าได้โดยง่าย ด้วยความรู้ของพิเภกพระรามจึงเริ่มเข้าใจว่าศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการช่วยคนรักแต่เป็นการต่อสู้กับอธรรมครั้งใหญ่ ที่ต้องใช้ทั้งปัญญาพลังและความเสียสละ ตอนต่อไปสะพานข้ามทะเลและการเปิดศึกลงกา รามเกียรติ์ตอนที่ห้า สงครามกับเหล่ายักษ์เมื่อได้ข่าวว่านางสีดายังมีชีวิตอยู่และพิเภกได้ให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับกรุงลงกาพระราม จึงตัดสินใจเริ่มแผนรุกใหญ่ โดยต้องข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ไปยังเกาะกรุงลงกาพระราม จึงอธิษฐานขอเปิดทางจากพระสมุทรแต่ทะเลไม่สงบพิเภกจึงแนะนำให้สร้างสะพานข้ามทะเลด้วยหินจากเขาไกรลาสฝ่ายกองทัพวานรนำ โดยหนุมานวานรพันอื่นๆระวมถึงชวาหานินพัฒองคตและชามภูได้ช่วยกันขนหินใหญ่โยนลงทะเลโดยอธิษฐานชื่อ พระรามก้อนหิน จึงไม่จมกลายเป็นสะพานศักดิ์สิทธิ์ทอดยาวจากฝั่งถึงเกาะกรุงลงกาหลังสร้าง สะพานเสร็จกองทัพพระรามก็เคลื่อนพลข้ามทะเลทศกัณฐ์รู้ข่าวการยกทัพของพระรามก็บัญชาการให้เหล่ายักษ์ทั้งหลายเตรียมพร้อมโดยมอบหน้าที่ให้แม่ทัพมือฉมังคือขอนและตรีหัวหน้าออกไปรับศึกสงครามระลอกแรกเปิดฉากขึ้นบริเวณชายฝั่งลงกากองทัพวานรบุกเข้าโจมตีอย่างองอาจขอนใช้อาวุธเวทโจมตีหนักหน่วงแต่ก็ไม่อาจต้านฤทธิ์ของพระลักษมได้ขอนพ่ายแพ้และสิ้นชีวิตจากนั้นทศกัณฐ์ส่งแม่ทัพใหญ่ชื่อสุริยาภพผู้มีฤทธิ์ควบคุมอาวุธไฟฟ้าเข้ารบพระรามจึงสู้ด้วยอาวุธศรพรหมาสตร์พลังสูงสุดของพระนารายณ์ ปะทะกันจนฟ้าสะเทือนแผ่นดินไหวสุดท้ายพระรามเป็นฝ่ายมีชัยสุริยาภพพินาศกลางสนามรบฝ่ายทศกัณฐ์ เริ่มตระหนักว่าศัตรูครั้งนี้มิใช่สามัญชนธรรมดาจึงเรียกลูกชายผู้เก่งกล้าคืออินทรชิตมาออกรบแทนอินทรชิตมีเวทมนต์ลวงตาหายตัวได้และใช้สรนาคบาทจับพระลักษม จนสลบคาสนามรบกองทัพวานรแตกพ่ายถอยหนีพิเภกเห็นดังนั้นจึงแนะนำให้ใช้น้ำอมฤตจากสวรรค์เพื่อชุบชีวิต พระลักษมหนุมาน จึงหอบไปยังเขาโกสากรเพื่อเก็บสมุนไพรวิเศษชื่อสังกรณี มาแต่ด้วยไม่รู้ลักษณะหนุมานจึงยกทั้งเขากลับมาแทน เมื่อพระลักษมได้กินสมุนไพรวิเศษก็ฟื้นคืนชีพทันทีกองทัพพระรามกลับมาฮึกเหิมอีกครั้งพร้อมสู้ศึกต่อไปตอนต่อไป การตายของอินทรชิต และแผนสุดท้ายของทศกัณฐ์ รามเกียรติ์ ตอนที่หกอินทรชิต สิ้นชีพ หลังจากพระลักษมฟื้นคืนชีพกองทัพพระรามก็ยิ่งฮึกเหิมขณะที่ฝ่ายลงกายิ่งตื่นตระหนกทศกัณฐ์เห็นว่าสถานการณ์เริ่มเสียเปรียบจึงเรียกลูกชายยอดนักรบคืออินทรชิตออกทำศึกอีกครั้ง อินทรชิตมีฤทธิ์สูงส่งเก่งกล้าเวทมนต์และเคยได้ชัยเหนือทวยเทพจึงออกรบพร้อมอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชื่อศรอัคนีวาสและศรนาคบาทเขาสามารถปล่อยศรอัคคีจนเผาไหม้สนามรบและใช้เวทมนต์หายตัวลวงตาศัตรูได้อย่างแยบยล ในวันรบอินทรชิตแผลงศรนาคบาทใส่พระรามและพระลักษม ทำให้ทั้งสองสิ้นสติกองทัพวานรตกใจแทบสิ้นหวังอีกครั้งพิเภกรีบบอกหนุมานว่ามีเพียงครูฤาษีโคบุตรที่สามารถถอนอาคมศรนี้ได้ หนุมานจึงเหาะไปยังเขาหิมาลัยเชิญครูโคบุตรมาครูใช้เวทถอนสรนาคบัศจนพระรามและพระลักษมฟื้นคืนสติอีกครั้ง พิเภกแนะว่าการจะชนะอินทรชิตต้องขัดขวางพิธีกรรมบูชาบูรพาจารย์ที่ทำให้เขาอมตะ ซึ่งอินทรชิตต้องทำณป่าบุตรบกพระรามจึงให้พระลักษม และหนุมานรีบเดินทางไปขัดขวางพิธีนั้นทันที ขณะที่อินทรชิตกำลังสวดมนต์กลางพิธี พระลักษมกับหนุมานก็ลอบเข้าโจมตีอินทรชิตโกรธจัดที่พิธีถูกขัด จังหวะจึงยกพลออกสู้ทันทีการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดยาวนานหลายวัน ในที่สุดพระลักษมได้ใช้ศรพรหมาส ซึ่งพิเภกเป็นผู้สอนวิธีใช้ให้แผลงใส่อินทรชิตสรลุร่างจนสิ้นชีพกลางสนามรบเสียงสะเทือนดังกึกก้องทั่วทั้งลงกา เมื่อศพลูกชายถูกส่งกลับวังทศกัณฐ์ร่ำไห้อย่างเจ็บปวดเป็นครั้งแรกในชีวิตความพ่ายแพ้และความสูญเสียเริ่มแทรกซึมในใจของเจ้ายักษ์ผู้เคยยิ่งใหญ่ แต่แทนที่จะยอมแพ้ทศกัณฐ์กลับหยิ่งเคียด และตัดสินใจยกพลออกรบด้วยตัวเองนำไปสู่ศึกสุดท้ายแห่งโชคชะตา ตอนต่อไป ทศกัณฐ์ออกรบและการสิ้นสุดแห่งสงคราม รามเกียรติ์ตอนที่เจ็ด ทศกัณฐ์ออกรบ หลังการตายของอินทรชิตบรรยากาศในกรุงลงกาก็ปกคลุม ด้วยความโศกเศร้าทศกัณฐ์ผู้เคยองอาจเริ่มถูกกัดกร่อนด้วยความเศร้าและโทสะ ถึงแม้เหล่าเสนาและพิเภกในอดีตจะเคยเตือนให้คืนตัวนางสีดาแต่ทศกัณฐ์กลับเลือกหนทางแห่งศึกเขาตั้งสัตย์อธิษฐานบนแท่นบูชาใช้เวทกำลังอสูรเรียกอาวุธวิเศษครบทุกชนิด และเตรียมตัวออกรบด้วยตนเองเป็นครั้งแรก เมื่อทศกัณฐ์ปรากฏตัวในสนามรบเหล่าทัพวานรต่างหวาดหวั่น เพราะด้วยพลังอำนาจของทศกัณฐ์ ที่มีสิบพักยี่สิบกรและสามารถยกภูเขาโยนพระจันทร์และสังหารเทพเจ้าได้ สงครามครั้งใหญ่ปะทุขึ้นอีกระลอกพระรามเข้าประจันหน้ากับทศกัณฐ์เป็นครั้งแรกพลังศรของทั้งสองฝ่ายปะทะกันจนเกิดแสงสว่างวาบไปทั่วสวรรค์ทศกัณฐ์ไรเวทละวงตาเรียกพายุหมุนและเงาร่างปลอม เพื่อให้พระรามสับสนแต่พระรามก็ใช้ญาณแห่งธรรมปลดเปลื้องภาพมายาได้อย่างแม่นยำการต่อสู้ครั้งแรกยังไม่สิ้นสุดทศกัณฐ์บาดเจ็บและถอยกลับวังพระรามเองก็รู้ว่าศึกครั้งนี้ไม่อาจจบลงง่ายๆเพราะทศกัณฐ์มี หัวใจซ่อนอยู่ภายนอกกายอันเป็นความลับสูงสุด พิเภกจึงเปิดเผยแก่พระรามว่าหัวใจของทศกัณฐ์ซ่อนไว้ในกล่องแก้ว ซึ่งบรรจุอยู่ในถ้ำบนยอดเขากลีบสมุทรภายใต้การปกป้องของอสูร และเวทชั้นสูงหากไม่ทำลายกล่องนั้นทศกัณฐ์จะไม่มีวันตาย พระรามจึงวางแผนให้หนุมานเหาะไปทำลายกล่องหัวใจนั้น โดยต้องฝ่ากับดักเวทที่ไม่มีใครเคยรอดชีวิตหนุมานอาศัยไหวพริบความรวดเร็วและอานุภาพแห่งพรของพระพายฝ่าด่านได้สำเร็จและนำหัวใจทศกัณฐ์กลับมาส่งให้พระรามในสนามรบ สงครามรอบสุดท้ายใกล้มาถึงพระรามเตรียมศรพรหมแปดมาดอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมพลังแห่งเทพ ทั้งปวง เพื่อใช้ปิชาตำนานแห่งอสูรร้ายผู้ท้าทายฟ้าดิน ตอนต่อไปศึกสุดท้ายและจุดจบของทศกัณฐ์ รามเกียรติ์ ตอนที่ แปด ศึกสุดท้ายและจุดจบของทศกัณฐ์ ท้องฟ้าสีแดงฉานแผ่นดินสะเทือนจากเสียงกลองศึกเมื่อพระรามในชุดนักรบเต็มยศก้าวเข้าสู่สนามรบเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมศรพระมาศในมือ ซึ่งได้รับพรจากพระพรหมพระอินทร์และพระนารายณ์รวมพลังแห่งธรรมและฟ้าดินไว้ในดอกเดียว ทศกัณฐ์ปรากฏตัวกลางสนามรบร่างใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาสีหน้าเกรี้ยวกราด แต่มืดมัวด้วยความโศกเศร้าเขารู้ดีว่านี่คือศึกสุดท้ายแต่ไม่อาจยอมแพ้เขายังคงปกป้องความยิ่งใหญ่ของตนเองแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต ทั้งสองยืนประจันหน้ากันกลางสนามท่ามกลางสายตาของเหล่าทัพวานรและอสูรที่เฝ้าดูด้วยใจระทึก ศึกเริ่มขึ้นอีกครั้งอาวุธวิเศษของทั้งสองฝั่งพุ่งเข้าปะทะกลางอากาศเกิดเสียงระเบิดดังก้องฟ้าแต่ทศกัณฐ์แม้จะมีฤทธิ์มากมายก็เริ่มอ่อนแรงลงทีละน้อยเพราะหัวใจของเขาถูกหนุมานนำออกจากที่ซ่อนแล้ว เหลือเพียงกายที่ไร้วิญญาณแท้จริง พระรามประนมมือท่องมนต์พระเวทแล้วแผลงศรพระมาศรสว่างดั่งแสงตะวันทะลุเมฆมืดพุ่งเข้าใส่ร่างของทศกัณฐ์ตรงจุดหัวใจที่ถูกเปิดเผย เสียงศรร้องสะเทือนแผ่นฟ้าก่อนจะเสียบทะลุร่างของเจ้ากรุงลงการ่างอสูรสิบพักสุดหวบลงกับพื้นแผ่นดินใต้ร่างสั่นไหวไปทั่วทั้งเกาะ ทศกัณฐ์หมดลมหายใจร่างใหญ่ยักษ์ของเขากลับกลายเป็นเถ้าธุลีที่ปลิวหายไปกับลม เมื่อศึกสงบพระรามให้เก็บศพทศกัณฐ์ตามธรรมเนียมของผู้กล้าเพื่อยกย่องในความสามารถและความกล้าหาญแม้จะเป็นศัตรู จากนั้นพระรามก็เข้าไปช่วยนางสีดาออกจากสวนอาสมแต่เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์นางสีดาได้อธิษฐานเดินผ่านกองไฟหากนางยังจงรักภักดีต่อพระรามไฟจะไม่อาจทำอันตราย เปลวเพลิงกลับเย็นราวน้ำเมื่อสัมผัสร่างนางสีดาพระรามจึงมั่นใจว่านางซื่อสัตย์ต่อเขาตลอดมา เมื่อสงครามจบลงพระรามพระลักษมนางสีดาและเหล่าวานร ก็เดินทางกลับกรุงอโยธยาท่ามกลางเสียงเฉลิมฉลองพระรามขึ้นครองราชย์อย่างสง่างามนำพายุคอทองแห่งธรรมกลับคืนสู่โลกอีกครั้ง อวสาน